บริษัทนราทองซอมิลจำกัด เป็นต้นน้ำในการผลิตไม้ ตั้งแต่ขั้นตอนรับซื้อไม้จริง เลื่อยไม้ และแปรรูปไม้ทุกชนิด ด้วยขั้นตอนการผลิตที่ได้คุณภาพ ใช้เครื่องจักรที่มีมาตรฐาน และยังมีกระบวนการอบไม้ เพื่อดึงความชื้นในเนื้อไม้ ให้เหมาะสมกับสภาพอากาศในประเทศไทย เรายังมีถังอัดน้ำยาในเนื้อไม้ เพื่อป้องกันและรักษาเนื้อไม้ให้คงทนยาวนาน เรามุ่งมั่นวิจัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งบริษัทของเรายังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยการรับซื้อไม้จากชุมชนในพื้นที่ เพิ่มมูลค่าไม้ และสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน พร้อมส่งเสริมการปลูกต้นไม้ทดแทนอีกด้วย บริษัทนราทองพลัสจำกัด เป็นฐานการผลิตแปรรูปไม้ เป็นผลิตภัณฑ์บานประตู หน้าต่าง เฟอร์นิเจอร์ และสินค้าเกี่ยวกับไม้อีกหลากหลายชนิด และยังรับผลิต โอ อี เอ็ม ให้กับบริษัทชั้นนำทั่วประเทศ อีกทั้งสินค้าของเราได้ส่งออกตาม Modern Trade ต่างๆ และร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศไทย ด้วยเครื่องมือการผลิตที่ทันสมัยและรวดเร็ว เพื่อรองรับรูปแบบงานดีไซน์ใหม่ๆมากยิ่งขึ้น ด้วยเครื่องจักร ซี เอ็น ซี เช่น งาน Wall Panel และงานดีไซน์อื่นๆอีกมากมาย คุณเคยสัมผัสไม้ที่ทนแดด ทนฝน กันปลวก กันเชื้อรา โดยไม่ต้องพึ่งสารเคมีหรือวัสดุสังเคราะห์ไหม T-Rex Wood คือไม้ธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผ่านกระบวนการเทอร์โมวูดด้วยความร้อนสูง เพื่อให้ได้ไม้ที่แข็งแรงคงตัว ทนทานและงดงามแบบไม้ธรรมชาติแท้ๆ คุณสมบัติหลักๆของไม้ T-Rex Wood ปลวกไม่กิน ทนแดดทนฝน ไม่บิดงอ อายุการใช้งานยาวนานกว่า ยี่สิบห้า ปี ติดตั้งง่ายเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สัมผัสเท้าที่อบอุ่นใต้แสงแดดด้วยไม้พื้นภายนอก T-Rex Wood เผยความเป็นธรรมชาติแท้จากเนื้อไม้จริง บันไดที่ไม่ใช่แค่โครงสร้าง แต่เป็นความรู้สึกที่มั่นคงในทุกก้าว เรียบง่ายแต่ทนทานด้วยไม้ T-Rex Wood ที่สวยงามไร้รอยต่อ เพิ่มมิติให้ผนังบ้านด้วยไม้ตกแต่ง T-REX Wood ผิวสัมผัสละมุน ให้ความรู้สึกอบอุ่นพร้อมดีไซน์ที่ทันสมัย เติมเต็มบรรยากาศด้วยไม้ฝ้า T-REX Wood งานไม้ที่ให้ทั้งความสวย ความสงบ และความหรูในทุกพื้นที่ T-REX Wood ครบทุกงานไม้จากธรรมชาติ พร้อมความทนทาน ดีไซน์โดดเด่น และติดตั้งง่าย ให้คุณตกแต่งบ้านได้อย่างมั่นใจ พร้อมเปลี่ยนบ้านคุณให้ดูดีในทุกมุมมองด้วยไม้แท้จาก T-REX Wood ชมสินค้าทั้งหมดได้ที่ นราทองกรุ๊ป ดอท คอม.